สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง
ไอวิดีโอแนว
ไอวี่ทิว Channel
แนว
วันนี้ไอวี่มาทำอะไร นี
ไหว้พ่ระ
มาเวียนเทียน ทำบุญวันเข้าพรรษานะคะ
สรณังคัจฉามิ อามะ ภันเต
ลูกขอลูกขอ
มันไม่ได้ก็บอกแล้วไงว่ามันไม่ได้ นี่ไง ไปไปเวียนเทียน ระวังมันหยดใส่มือนะลูก
มันอยู่ไหน
โอ้ยแม่ไม่ได้เอาลงมา มันอยู่ข้างล่างนู่น
แบบอันนี้นะที่วางนะ
เออ มันอยู่อยู่ในถุงข้างในนู่น พ่อแอฟ ใครนี่ ใครนี่พี่ทิวโอ้ยมันมืด มันมืด ไป ไปหยิบเดิน ไปเดินค่ะ เดิน
เย้
เออ เดิน เดิน เดิน
คนเดินทั้งหมดเลยนะแม่
ใช่ค่ะ ใช่
คนถือไว้ด้วย
ค่อยๆเดินค่ะ เดินไปเดิน ครับ อะไร ทิวไปลูก ไปเดินเดิน
เดินทางให้เขา
อ่ะ
ห้ามห้ามเอา ห้ามเอาเทียมไม่จุด
อันเที่ยวเดิน ไปวิ วิ ไปคนสวย